ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะพื้นที่นอกแนวคันกั้นอย่างเช่นบริเวณริมแม่น้ำที่ผมยืนในขณะนี้ครับบางจุดมีน้ำท่วมสูงมากเกือบสองเมตรครับทำให้ขณะนี้ตำบลโผงเพงมีหมู่บ้านที่น้ำท่วมแล้วถึงเจ็ดหมู่บ้านด้วยกันครับขณะเดียวกันชาวบ้านที่เลี้ยงปลากระชังก็เริ่มได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำที่ไหลเชี่ยวครับ ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีเข้าช่วยชาวบ้านหมู่ห้าตำบลโผงเพงย้ายปลาทับทิมหลายสิบกระชังไปยังริมตลิ่งเนื่องจากขณะนี้กระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเชี่ยวซึ่งเป็นผลมาจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาส่งผลให้ปลาทับทิมในกระชังตายเป็นจำนวนมากเพราะเมื่อน้ำพัดกระชังไปชนกับตัวปลาจะทำให้เกล็ดปลาหลุดสุดท้ายปลาเหล่านั้นก็จะตายในที่สุดครับสิ่งที่ชาวบ้านทำได้ในขณะนี้คือเร่งย้ายปลาไปยังจุดปลอดภัยเนื่องจากในตำบลโผงเพงมีผู้เลี้ยงปลามากกว่าห้าสิบรายหากปลาหลายแสนตัวต้องตายก็จะมีมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทครับไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
ก็มีถ้าเจอทุกปีส่วนใหญ่เขาก็จะเลี้ยงตัวใหญ่ข้างในแล้วก็จะจับจับขายก่อนน้ำมา บางเจ้าก็ยังจับไม่ได้ก็ต้องก็ต้องเลี้ยงไปตายก็ต้องตาย โอ้ยังไม่ถึงห้าสี่ครับเพราะห้าสี่ตรงนี้มันท่วมขนาดเกือบถึงเอวเลยครับ
ส่วนความเดือดร้อนของชาวบ้านในตำบลโผงเพงในขณะนี้พบว่าถูกน้ำท่วมแล้วเจ็ดหมู่บ้านครับบ้านเรือนของประชาชนซึ่งอยู่ติดแม่น้ำถูกน้ำท่วมไปแล้วสามร้อยสิบหลังคาเรือนจากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลังคาเรือนครับส่วนความลึกของระดับน้ำก็มีตั้งแต่สามสิบเซนติเมตรไปจนถึงสองเมตรอย่างภาพที่เราได้เห็นในวันนี้คือชาวบ้านหลายคนเริ่มนำรถยนต์มาจอดบนถนนบางรายก็เตรียมที่พักชั่วคราวย้ายมานอนบนถนนด้วยเช่นกันครับขณะเดียวกันในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพงซึ่งเป็นที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้จัดเตรียมเรือท้องแบนหลายสิบลำรวมทั้งกระสอบทรายหลายหมื่นใบครับเพื่อเตรียมออกให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หากมีการร้องขอเนื่องจากพบว่าปริมาณน้ำ จากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านอำเภอป่าโมกในขณะนี้ยังอยู่ที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับดังนั้นระดับน้ำในเขตตำบลโผงเพงเองก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับส่วนขณะเดียวกันนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็ได้นำถุงยังชีพจำนวนสามร้อยสิบใบมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในวันนี้ด้วยเช่นกันครับ ครับอย่างไรก็ตามนอกจากระดับน้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้นครับสิ่งที่ชาวบ้านกังวลในขณะนี้คือการผันน้ำของอำเภอบางบานเข้าทุ่งครับเพราะน้ำจากทุ่งบางบานจะไหลเข้ามาที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกโดยตรงทำให้ระดับน้ำในพื้นที่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับ
ขอบคุณครับ จากเรื่องของน้ำนะครับ